ก็ก่อนจะกลับเข้าบ้านนะครับ พบค่ำแล้วนะครับ ผมระหว่างเดินทางกลับนะครับ ก็ใช้โทรศัพท์ ไฟฉายจากโทรศัพท์นะครับ ส่องนำทางแล้วก็เจอแสงสว่างบางอย่างนะครับ อยู่ในสวนตัวเองนะครับ ก็ผมว่าน่าจะใช่มันนะครับ ผมจะพาไปดู มืดหน่อยนะครับ ผมกำลังเดินเข้าไป อื้อหือมันส่องแสงอยู่เนี่ย ว้าว อยากให้ดูนะครับ เห็นแสงอยู่กลางโทรศัพท์ผมไหมครับ อือหือ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดโทรศัพท์แล้วก็เปิดไฟฉายโทรศัพท์นะครับ แล้วก็จับขึ้นมาดูว่าเขาคือตัวอะไรเนาะ แล้วก็จะไปที่ไฟสว่างๆให้ดูนะครับ ก็ผมไปเอาไฟมาเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ผมเห็นนะครับ คือสัตว์ชนิดนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะปิดไฟนะครับ อื้อหือ สว่างมากเลยนะครับ เขาคือหิ่งห้อยช้างนะครับ หรือว่าด้วงไทโรไบต์นะครับ ไทโรไบ ตัวนี้ลักษณะแปลกกว่าที่ผมเคยไปดูพาไปดูในคลิปก่อนนะครับ ที่เจอในสวนนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะเป็นลอกคราบหรือเปล่า หรือว่าอย่างไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปค้นดูข้อมูลอีกทีว่าเป็นเพราะเขาลอกคราบหรือเปล่า ทำไมเป็นสีนี้เนาะ ปกติเปลือกเขาจะเป็นสีรู้สึกว่าเหลือบๆส้มๆเนาะ กับสีดำๆเนาะปนกัน แล้วก็ตอนที่ผมไปเจอนะครับ ตอนต้นคลิปอะไม่ใช่แค่หิ่งห้อยชนิดนี้ชนิดเดียวนะครับ หิ่งห้อยตัวนี้หิ่งห้อยช้างนี่เขาไม่มีปีกนะครับ คืออย่างนี้แหละ เขาไต่ไปอย่างนี้แหละ แต่ผมเจอไอ้หิ่งห้อยชนิดนี้ด้วยนะครับเนี่ยที่บินได้เนี่ย นี่ก็เป็นหิ่งหิ่งห้อยชนิดหนึ่งที่ตัวใหญ่นะครับ ซึ่งเขาบินมาพอดี ตอนที่ผมไปดู เอ้า เขาบินมาแล้วก็มาจับแสง ไอ้ตัวสารเรืองแสงของหิ่งห้อยตัวใหญ่นี้นะครับ คือเขาก็คงด้วยธรรมชาติแล้วหิ่งห้อยตัวนี้นะครับมันเป็นเพชฌฆาต เอ่อ ว่ายังไงดีล่ะ เป็นตัวที่แบบกินหิ่งห้อยชนิดอื่นนะครับ หิ่งห้อยตัว จริงๆที่เราเห็นเยอะๆเนี่ย มันจะเป็นหิ่งห้อยตัวเล็กมากนะครับ เล็กกว่านี้ประมาณหนึ่งส่วนสามเองนะครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าประมาณสักสามเท่านะครับ หิ่งห้อยตัวนั้นจะลักษณะสีส้มๆนะครับ ตัวเล็กกว่านี้ แล้วไอ้ชนิดนี้เนี่ยก็จะบินล่อแสงอย่างนี้แหละ แล้วหิ่งห้อยตัวเล็กก็ไปเจอก็นึกว่าเป็นตัวเมียหรือว่าตัวผู้เนาะก็เข้าไปเกี่ยวพาราสีกัน ไปก็โดนหิ่งห้อยไอ้ตัวนี้ตัวใหญ่นี้กินเป็นอาหารนะครับ แล้วลักษณะที่ผมไปเจอเนี่ยมันบินมาบา <coughs> มันบินมาก่อนนะครับ แล้วมาจับอยู่ก้นของหิ่งห้อยตัวนี้เนาะเออแปลกดีเหมือนกัน มันก็คงคิดว่าเป็นอาหารมันนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวปล่อยมันไปดีกว่า ตัวนี้ไม่ตายนะครับเขาสงบนิ่งเฉยๆเฮ้ยอย่านิ่งดิแกล้งตายเป็นด้วยอ่ะเออร้ายกาจอ่ะดูตัวนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินหาในสวนอีก คือผมเคยเจอกลางคืนแบบเดินในสวนตัวเองนะครับ เจอกระทั่งสามตัวนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ ก็ต้องเดินไปสักระยะหนึ่งแล้วก็ปิดไฟนะครับ เขาจะมืดหน่อยแล้วก็มันจะเรืองแสงอย่างนี้ก็จะสังเกตเห็นง่ายหน่อยนะครับ มันน่าจะเริ่มเยอะแล้วนะที่สวนผมไอ้ตัวเนี้ยไอ้ด้วงหิ่งห้อยช้างเนี่ยดูตัวนี้ยังนิ่งอยู่เลย แกล้งตายได้ด้วยอ่ะตื่นตื่นตื่นไม่ได้ทำอะไรตายได้ไงเนี่ยอ่ะอยู่นี่นะ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้เก็บไว้ก่อน ต้องเอาไปปล่อยที่เดิมเขานะครับไอ้ตัวนี้อืมแปลกเว้ยอาหารที่เขากินในสวนผมนะครับ เท่าที่สังเกตเขาชอบกินหอยทากนะครับ เนี่ยชอบกินไอ้หอยทากตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ที่ไปเจอเขาก็จะกำลังกินหอยทากอยู่ อุ้ยถ้ามีปีกบินได้นี่โอ้โห <laughs> สวยเลยนะ แต่ว่าชนิดนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่มีปีก อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูแบบตัวที่เป็น ไม่ใช่ตัวอ่อนแบบนี้เนาะ หลังจากที่เดินสำรวจมาสักระยะนะครับ ไม่ถึงห้านาทีนะครับ ผมก็เจอแสงอะไรบางอย่างนะครับ คือผมปิดไฟนะครับ ปิดไฟแล้วก็ยืนสาดสายตากวาดสายตาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไปเจอแสงสว่างวาบขึ้นมา เดี๋ยวผมจะดับไฟปิดไฟก่อนนะครับ ผมว่าน่าจะใช่นะครับอ่ะลองดูดิ เหมือนแสงสว่างเขาอยู่ใต้ใบไม้นะครับ แต่ยังไม่เห็นตัวเขาเลยอ๋ออ่ะ เห็นไหมเอ่ย อ่ะเดี๋ยวผม เดี๋ยวอ้าวจริงๆนะครับ เจอตัวจริงๆนะเออ เนี่ยตัวหนึ่งอยู่ในนี้นะครับผมเก็บไว้ในนี้ แต่ตัวนี้ก็เป็นลักษณะ เหมือนกันนะครับคือ ยังไม่แข็งแรงอ่ะยังเขาลอกคราบใหม่หรือเปล่าหรือว่า เอ่อเป็นเพราะว่าเขาออกจาก ไข่หรือเปล่าหรือว่า อย่างไรไม่รู้เนาะเดี๋ยวเก็บเข้าไปก่อนไปอยู่กับเพื่อนก่อนเดี๋ยวจะเอามาคืนนะลูก ไปอยู่ใกล้ๆกันจะได้ผสมพันธุ์กัน สองตัวแล้วนะครับในสวนผม แต่ยังไม่ไม่เจอตัวแบบ ที่เป็นไอ้นั่นเลยอะ อ่ะเดี๋ยวหาต่อไป เดี๋ยวผมจะเดินไปดูด้านไหนดีอีกอะอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวหาตัวอื่นดูก่อนนะครับ ผมว่าผมเจอตัวที่สามแล้วนะครับ หลังที่จากเดิน ที่เจอสองตัวแรกนี้แล้วเดินต่ออีกประมาณสัก ห้าหก นาทีนะครับก็ ในสวนตัวเองเหมือนเดิมนะครับ ก็รกหน่อยแต่ว่า เราก็ปิดไฟนะครับแล้วมันจะมองเห็นแสงเขานะครับ อ่าผมเจออยู่ด้านนู้นอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ขอให้เป็นตัวแบบที่เป็นสีดำๆแล้ว ด้านข้างเขาเป็นสีส้มนะครับ เพราะสองตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะลอกคราบหรือเปล่าอุ้ยสองตัวเลยอ่ะเอาดูดูตัวนี้ก่อนอ้าว หรือหรือเขาเพิ่งออกมาจากไข่วะเหมือนกันเลย อันนี้ตัวที่สามนะครับเนี่ย ตัวที่สามก็ เหมือนกันอยู่ไม่ไกลจากโซนที่เจอตัวแรกนะครับตัวแรกเนี่ยเจออยู่ เจออยู่ด้านนู้นนะครับก็ ห่างจากจุดนี้ประมาณสักยี่สิบเมตร นี่ตัวตัวที่สามนะครับ จะเอ๋ลูกอ่ะมาขอมาดูก่อน อ่ะเข้าไป อ่ะเข้าไปอยู่ในกล่องก่อน อีกตัวหนึ่งเห็นแวบๆด้านนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะปิดไฟแล้วให้ดูแสงเขานะครับอ่าอยู่กลางจอผมนะครับ แสงอาจจะไม่ชัดนะครับ สองตัวอยู่ใกล้ๆกันเลยอะ แต่ผมค้นข้อมูลดูนะครับ เป็นภาษาไทยนี่ไม่มีเลย ข้อมูลน้อยมากนะครับว่าเขาลอกคราบหรือเปล่าทำไมเป็นสีนี้กันหมดช่วงนี้ หรือเขาเพิ่งออกมาจาก อย่างไร เออ เขาออกมาจากนี่นะครับ ออกมาจากโพรงดินตรงตรงนี้นะครับเนี่ย แล้วมันมี อ๋อ ผมน่าจะได้คำตอบแล้วแหละ มันมีเศษเปลือกลอกคราบของเขานะครับ เดี๋ยวผมดูดีๆก่อน ใช่แล้วแหละ อ่า เศษสี เป็นสีดำๆก็มีนะครับ ลอกคราบเขา อ่ะ ดูนะครับเนี่ย ร่องรอยด้านในนะครับ โอ้ ชัดเลย อ่ะ เศษเปลือกเก่าๆเขานะครับ เดี๋ยวขึ้นมา อือหือ นี่เจอแล้ว อ่ะ ชัดเจนแล้วนะครับ คือแบบตัวเต็มวัยเดี๋ยวผมจะขึ้น ขึ้นภาพตัวเต็มวัยที่ผมเคยถ่ายรูปไว้ครั้งก่อนๆ ที่ทำคลิปก่อนๆนะครับ ให้ดูด้วย นี่เป็นเปลือกของเขานะครับ อืม รู้ละ รู้เหตุผลแล้วว่าเป็นอะไรทำไมออกมาเป็นตัวนิ่มๆอย่างนี้ เพิ่งออก เพิ่งออกมาจากดินเลยอะ เอาลูก เอาเข้าไปก่อนเดี๋ยวจะได้ปล่อย รู้ละ คือเขาก็คงขุดโพรงดินอยู่เนาะ แล้วก็ไปลอกคราบในนั้นนะครับ อืม มีการลอกคราบแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้น สี่ตัวแล้วครับ เดินแป๊บเดียว นึกว่าเขาออกมาจากไข่ชุดเดียวกันหรือเปล่า ก็คงเป็นรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่เขาอยู่กันคนละโซน เอาเดี๋ยวผมดูเวิร์กนี้ต่อนะครับ ก็ถือว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์นะครับ อื้อหือ มีหิ่งห้อยช้างด้วย ก็เดี๋ยวจะปล่อยไว้โซนใกล้ๆกับโซนที่ผมเจอเขานะครับ อื้อหือ ห้าตัวเลยอะ เขาลอกคราบนะ โอ้โห สวยเหมือนกันไปอีกแบบ <laughs> เหมือนตัวอ่อนอะไรสักอย่าง แต่ว่ารู้สึกว่าเขายังไม่แข็งแรงกันนะครับ ตัวยังนิ่มๆอยู่เลย ลอกคราบใหม่ แต่ว่าลอกคราบพร้อมๆกันเลย เหมือนเป็นฤดูกาลของเขานะครับ อื้อหือ โซนนี้ไก่ก็ไม่มาหากินถึงนี่นะครับ ไม่คุ้ยเขี่ยมาถึงนี่ก็ ก็น่าจะปลอดภัย อื้อหือ เดี๋ยวลองปิดไฟหน่อยแล้วกัน รู้แล้ว รู้วิธีหาเขาแล้ว กลางคืนถ้าอยากจะเจอเขาเนี่ย อยากจะเซฮายเขาหน่อยเนี่ย <laughs> เดินปิดไฟไปเรื่อย อื้อหือ นี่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  โชว์แสงหน่อย โอ้โห ออกแสงยังกับหิ่งห้อยเลย ยังกับหิ่งห้อยนี่หว่า <laughs> อื้อหือ สวยจริงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวปิดคลิปเลยแล้วกันเนาะ นี่แหละ โอ้โห เห็นแสงเขาอย่างเงี้ย โอ้ สวยเลย